จะสุ่ม balmond collector มันต้องเบิดเท่าไหร่นะมาเบิ่งกันว่าเฮาจะเกลือบ่เกลือเนาะเจ้าเนาะ ห้าหกนี่ข้าม balmond balmond
หมด ความหวัง
เฮ้ย balmond balmond กับพระไอ้ดิอู้ยอย่างวะ เพชรจาก10,000เพชร 7,000โอเคมินิสบายทุกคนนะมาอยู่กับกิจกรรม balmond collector ของเจ้าเนาะจะสุ่ม balmond collector มันต้องเบิดเท่าไหร่นะมาเบิ่งกันว่าเฮาจะเกลือบ่เกลือเนาะเจ้าเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับเพจ Nice One Moment ของเจ้า ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ได้ทุกคนเด้อบอกกันว่าในงบ 10,000 เพชรนะมันจะเบิดเท่าไหร่ balmond นะแอดคิดว่าการสุ่ม collector นะ 5,000 เพชรก็เพียงพอแล้วนะพวกเจ้าเนาะในการเหมาหมดสล็อตเนาะมาเบิ่งว่าเฮาจะเบิดสลุงสล็อตกันหรือบ่คือตอนเฮาซุ่มครั้งที่แล้วซุ่มอย่างวะกูซุ่มอย่างวะตอนครั้งที่แล้วลืมไปไปเบิ่งคลิปกันก่อน บ่ฮู้เจ้าซุ่มอย่างกับบ่ฮู้ของเจ้าครั้งก่อนเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวมาซุ่มกันเลยเนาะเดี๋ยวเขาว่าลีลาปากกระป๋องทูน่า จัดไปน้องๆนะ10,000เพชรจะพอหรือบ่นะบ่พอก็คือกูพอกูนี่นั่นแหละกูชี้ถอยนั่นแหละ บ่พอก็คือกูบ่ซุ่มต่อแล้วประมาณนี้ แอดซุ่มลิ้นๆไปแล้วซุ่มลิ้นๆซื่อๆเนาะหนึ่งห้องไปแล้วเนาะเมาไปแล้วแม่งหนึ่งห้องเนาะ เดี๋ยวมาซุ่มกันต่อเลย go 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 เดี๋ยวซุ่มกันเลย โอเคโอเคโอเคมึงดู เอามาหาพ่อมึง go go 90 90 90เพชร โอ้โห <coughs> สงสัยมันมักอันเบื้องหนังซาแซมหลายสงสัยเนี่ยกาโลสายฟ้าติดอยู่เออเกยแม่ง
I'm gay.
เพ่งเลยบอกกันเลย โคตรเกลือ โอ้โห ไม่คาถาเอามาฟาดหัวตัวเองเหรอฮัลโหลมาทำไมวะ สามารถเลือกเอาได้เนาะบ่จะเป็น collector ลัวอี้ collector จุหลง collector balmond นะพวกเจ้าเนาะแต่ว่าสองตัวนี้มันงามจุหลงกับ balmond จุหลงกับ <laughs> ลัวอี้เนาะแอดบ่เอานะคือแอดจะเอาเป็น balmond เนาะใครที่อยากเลือกเอาตัวไหนก็สามารถเลือกเอาเลยมันเป็นอาจจะเป็นกรณีพิเศษที่บอกเจ้าที่แม่งเดือนเดียวไม่มา3 collector นะอาจจะแม่นอย่างนั้นเนาะ มาเบิ่งกันว่า balmond จะเบิดเท่าไหร่เนาะตอนนี้เขาเบิดไปแล้วเท่าไหร่บ่ฮู้เนาะพวกเจ้าเนาะมีเมื่อ10,000เพชรเนาะพวกเจ้าเนาะ 3,000 น่าจะพอพวกเจ้าคิดว่าน่าจะพอ โอ้ อะไรวะ เฮ้ย balmond เลย balmond เลย ฮานาบิ โอ้ยเอามาทำ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวอย่าลืมนะพวกเจ้าเนาะซุ่มแล้วมาลืมมาหับตัวซุ่มนี่ฟรีเลยเด้อพวกเจ้าเด้อ ห้องเลย อีหยังวะเป็นแยกกับอันนี้นะโอ้ ดอดออะไรวะ โอ้สิ้นส่วนอีก เอามาให้อย่างโอ้ยเนาะโกโก้ขอมาอีกมาอีกเฮ้ยมันข้ามมันข้ามโหนี่ข้าม balmond
หมด ความหวัง
กรอบ กรอบนอกนุ่มในแม่งได้กรอบโอ้โห ปักทูบได้เลยเนี่ยบอกเลยเนี่ยกรอบนี้สามารถเอาไปใส่ฮูปเอาไปใส่ฮูปของเจ้าอะไรกับปักไปใส่ฮูปเนาะเจ้าใส่ฮูปมันตั้ง ปักทูบใส่อีก very good บอกไว้เลย ข้าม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  โอ้โห เอาอีกแล้ว เฮ้ยเบิร์ดไป1,000เลยได้ ใจเย็นเอ้ยตีดีมันข้ามมันข้ามมันจะเบิร์ดหลาย ตัวก็ต่อ ออกมาอย่างเบิ่งเงินกูเหลือมันเกลือแล้ว โอ้ เบิร์ดสล็อตห้องนี้เบิ่งทรงละ มาทำเพื่ออะไรนี่ มันตื่นแม่งแนวได balmond เซเบอร์ บุคักนะสกินนะ โอ้สกินแบ้อย่างสกินอย่างเบิ่งแสงดวงแสงเดือน ย่าโอ้สกินแบ้อย่างเท่กับบ่เท่โอ้กูน่าหุ่นกระป๋อง จับด้า แอบจิ้มก้นเขาตี ข้ามข้ามข้าม อันนี้เบอร์เท่าไหร่ละโอ้ก็หลายอยู่เด้ เกิดเลยที่บอก3,000เนี่ย เหมือนเบิร์ด ขอ
Hello there.
โอ้โห โอ้ยเนาะ บุรีเอ้ยขอบคุณ100 ดาวเสียเด้อขอบคุณครับ110 ดาวคุณเด้อจบใจเด้อ thank you เสีย โอ้โหเมาหมดสล็อตโอ้ very good นาตาเลีย จากการที่ทำเฮียน จากการเรียนมาครั้งนี้นะพวกเจ้าครั้งต่อไปเราจะได้ balmond นะการันตีจากสารไข่ฟงนะพวกเจ้าเนาะเตรียมเบิ่งกันนะพวกเจ้าการที่เราจะซุ่มนะพวกเจ้าเนาะ ซุ่มเราต้องใช้วิธีการซุ่มหน่อยหนึ่งเนาะเราต้องซุ่มแบบวิธีลวดลายหน่อยหนึ่งนะพวกเจ้าเนาะเราต้องซุ่มแบบลีลาหน่อยหนึ่งเนาะ
บ้าเปล่า ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืน 32
เฮ้ย balmond balmond กับพระไอ้ดิอู้ยอย่างวะ เพชรจาก10,000เพชร 7,000โอ้โห เป็นเชี่ยไงดีวะเฮ้ยกูลืมเอ้ยเลยมา เฮ้ยโอ้โห5,000แล้วโอ้โห5,000แล้วที่บ่นี่จ้างมันเจ็ดเลย เฮ้ย มันลอกอ่ะมันบ่เหมาฮัลโหล เฮ้ย โอ้ เฟี้ยวเกินฮัลโหล แม่งเอ้ยความเกลืออยู่ใส่ฮัลโหลถามมาความเกลืออยู่ใส่ฮัลโหล ความเกลือมันอยู่ใส่พวกเจ้า balmond มันก็มาแล้วครับน้องๆครับ Very good สุดจัดพวกเจ้า มันไผว่าไผเกลือพวกเจ้าไผมุดสล็อตถามเนี่ยไผมุดสล็อตพวกเจ้าการซูมของค่อยแม่งระดับต่องระดับเทพนะบอกไว้เลยเนาะพวกเจ้าเนาะบอกว่าสุดยอดนะพวกเจ้า balmond โอ้เรียบร้อยได้แล้วพวกเจ้าเขาบ่เบิดสล็อตใครเนี่ยพวกเจ้าบ่เหมาเบิดสล็อตโอเคโอเค จากการคำนวณนะพวกเจ้าเนาะการที่ได้ balmond แอดซุ่มไปเบิดประมาณ 4,000 บ่จาก10,000เพชร 4,000 4,000 10,000เพชรน่าจะแมนน่าจะเบิดไปประมาณ 4,000 เลยแหละเจ้าโอ้สุดยอดเลย balmond เทป่ะ การที่ซุ่ม balmond เบิดในครั้งนี้กะเบิดหลายอยู่เจ้าแนะนำซุ่มตอน มันมาครั้งแรกแหละดีสุดเอ้ยเดี๋ยว ตอนมาครั้งแรกก็ดีสุดเจ้าแนะนำพวกเจ้าเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปซุ่ม Star Wars เจ้าไปแล้วพวกเจ้า เย็ดเคอ้าว